สวัสดีครับ รายการทันข่าว ตอนประเทศไทยไปไหวหรือ ถามผมอะผมบอกว่าไม่ไหวอยู่แล้วล่ะครับมันต้องเป็นรัฐที่ล้มเหลวหรือเปล่าก็ไม่รู้ยังหาจุด ที่มันทำอะไรแล้ว เป็นรูปธรรมที่เป็นประโยชน์กับประชาชนไม่เห็นเลยท่านดูนะครับตอนนี้มันอยู่กันได้ยังไงเนี่ย ประเทศอยู่ในภาวะ สงครามไม่มีรัฐมนตรีกลาโหม สู้กับเขมรเรามีแต่ถอยถอยถอยรับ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 จนกระทั่งสุดท้ายอีตารัฐมนตรีช่วยก็จะไปเปิดดงด่านบ้าบอคอแตกอะไรก็ยอมเขมรแม่งไปเลยอย่างนั้นแล้วแอนอกโธ่มึงไม่ต้องแอนอกหรอกแอนหน้ามาระวังจะเจอตีนชาวบ้านเขา ประเทศอยู่ในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ รัฐมนตรี พาณิชย์ มือใหม่ รัฐมนตรีคลังไปเจรจาภาษีกี่เปอร์เซ็นต์ยังไม่รู้ภาษีทรัมป์ การเมืองแตกแยกไม่รู้ว่าใครเป็นใคร อีนุงตุงนางหมดโอ้โหอะไรก็อ้างประชาชนเป็นประโยชน์กับประชาชน วันนี้ปรับคณะรัฐมนตรีที่ออกมาเพื่อเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นประโยชน์กับมึงไอ้บ้ามึงยังมา กล้าพูดไม่อายฟ้าดินเลยดีนะสันติลุนแผ่นี่เขาเดทไปแล้วลุนเพพูดผิดเขาร้องเพลงเย้ยฟ้าท้าดินไปเลยนะเดี๋ยวเขาด่ามึงอ่ะ เนี่ย ไม่ฟังเสียงประชาชนผู้ว่าแบงค์ชาติคนคัดค้านกันเยอะแยะครูบาอาจารย์กูไม่สนกูจะเอาคนของกูคนของกู แล้วมันไปไหวไหมเนี่ย คนทำไม่ผิดกฎหมาย ก็ไม่ต้องกลัวแต่คนทำ ไม่ถูกกฎหมายก็ไม่ต้องกลัว อยากจะเข้าไปแทรกแซงอยากจะครอบงำก็ได้ทั้งหมด ความผิดของสว เยอะแยะที่เขาร้องกันเลยนะจับแทบตายหาทนายอันได้ไปคน หมอเกตโอ้กูเชื่อแล้วปีกว่าไอ้ชิบหายเอ้ยมันอะไรกันนักหนาวันนี้มันล้มทั้งระบบแล้วนะครับมันล้มทั้งระบบจะกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลวหรือเปล่า ไม่ทราบแต่ถ้าถามผมผมบอกว่าไม่น่ารอดไปแบบลากถู คนที่เจ็บคือใคร ประชาชนไทยอย่างผมอย่างท่านเจ็บเขาเหรอโอ้โหทุจริตคอร์รัปชันจนกระทั่งมีโพลหนึ่งบอกว่าเอ้ยคนไทยกลัวอะไรกลัวทุจริตมากที่สุดอะ แม่งโคตรทุจริตโคตรโกงโกงโคตรโคตรโคตรพ่อโคตรแม่งเกิดมาโคตรโกงโกงหินโกงดินโกงทรายแม่งแดกหินแดกดินแดกทรายไม่เห็นมันตายหาประชาชนตายหา แม่งถนนหน้าช่องนี่เมื่อวานนี่พลึบลงไปไอ้ชิบหายเป็นรูเบลอเลยรูโบนึกว่าอุกาบาตลงไอ้ชิบหายเอ้ย นี่แหละครับ นี่แหละครับ มันเหนื่อยไหมครับเลือกตุลาการ สวสีน้ำเงินเนี่ยยังไม่รู้ว่าที่มาเนี่ยกำลังร้องกันอุตลุดวุ่นวายหมดทนายอันก็บอกเดี๋ยวกำลังจะไปไล่ให้ออกมาเราก็เชียร์ไอ้อันลุยไอ้อันลุยไอ้อันก็ทำหน้าจะแย่แล้วพ่อแม่พี่น้องช่วยมันหน่อยเถอะมันกำลังจะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย ก็ เลือกเลย คนที่ได้ อดีต ทำงานกระทรวงคมนาคม ตอนนั้น รัฐมนตรีไอโอ อ้าวเฮ้ยก็ผ่านคนเดียวเลยเอ้ยอะไรวะ แล้วเขาบอกว่านี่กำลังมีเรื่องอย่าผ่านทำเลยเขาไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นอย่างเลือกผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยเขาก็ไม่สนใจใครจะทักใครจะทวงยังไงก็ไม่สนใจ ภาษีทรัมป์ที่เราห่วงอย่าไปห่วงกันมากเลยครับ อย่าไปห่วงกันมากเลยครับอันนี้ต้องร้องเพลงฝรั่ง Whatever will be will be when I was just a little girl I asked my mother what will I be นี่ห่วงอนาคตไม่ต้องห่วงแล้วอนาคตมึงไม่มีกันแล้ว ก็ต้องตามด้วยเพลง The Beatles Let it be Let it be เนี่ยปล่อยแม่งไปตามยถากรรมเลย โอ้โห มันจะไม่ยถากรรมได้ยังไง วันนี้หมดไป200 ล้านแล้วยังไม่ได้เจอกระทั่งรัฐมนตรีคลังเขาเลยโอ้โหเก่าคอเลยแม่งขอโทษขี้กลากขึ้นคอเลยดู China ดิ จีน China Gate China Gate โอ้ร้องแบบ Nat King Cole เลยโอ้หนังสงครามจีน China Gate ประตูจีนแต่ว่าเข้าไปอุตลุดกันหมดเลยนี่ วันนี้ สหรัฐคิดถึงใครรู้ไหมคิดถึงจอมพลแม็กอาเธอร์5 ดาวแต่เป็นลูกน้องจอมพลไอเซนฮาวไอเซนฮาวบัญชาการโลก ยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดี คนเป็นล้านเรือเป็นหมื่นลำนี่เลยแม็กอาเธอร์ ดูแล แปซิฟิก ชนะสงครามทางนี้ยิ่งใหญ่ข้าไปแบบป๊อปอายเลยแบบไม้ไผ่ โอ้โห แม็กอาเธอร์เขาถอยแบบมีเชิงนะตอนที่เขาอยู่ฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นบุกกระทืบเขาสู้เต็มท่าแล้วแม่งเต็มหมดไม่ได้เรื่องญี่ปุ่นแม่งมากูไปดีกว่าหนี พอนักหนังสือพิมพ์ถามเขาไม่หนีแบบเราเขาไม่หนีทำโหถามอะไรไม่ถามงี้ไม่ได้นะถามงี้ไม่ถูกนะถามงี้สมองหมาปัญญาควายมาไม่มีแม็กอาเธอร์บอกว่า I shall return แต่กูหนีก่อนแล้วนะบอกกูจะกลับมาอีก เอากับแม่งดิยังมีหนีอย่างไว้ลาย เหมือนจ่าดับจำเปาะเจ็ดประจันบาน หนีอย่างไว้ลาย แม็กอาเธอร์เนี่ยเป็นคนยึดที่นี่แล้วแม็กอาเธอร์ถูกปลดออกจากแม่ทัพใหญ่แปซิฟิกเพราะไม่ฟังประธานาธิบดีทรูแมน ไม่ฟังเรื่องอะไรเขาชนะมา ที่ญี่ปุ่นเขายังทำได้เลยญี่ปุ่นลงสัญญาสงบศึกแมคอาเธอร์ยิ่งใหญ่อยู่บนเรือมิสซูรีเฮ้ยเอาจักรพรรดิขึ้นมาเซ็นสัญญาสงบศึก โอ้โหยิ่งใหญ่จักรพรรดิบอกทำไงอะวันนี้เรามาถึงนี่แล้วจักรพรรดิขอร้องให้ยอมแพ้จักรพรรดิ แต่ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นน่าจะเป็นฮิโรฮิโต้หรืออะไรเนี่ยท่านก็ใส่ชุดขาวเลยชุดขาวแบบในหนังญี่ปุ่นขาวหมดแล้วขี่ม้าไป ริม ศาลเจ้ายาสุกุมิ ไปเพื่อฮาราคิรี บอกทำลายเกียรติของจักรพรรดิเหรอเอาดินแดนญี่ปุ่นไปเถอะแต่ดินแดนแห่งนี้จะไม่มีคนที่เรียกว่าญี่ปุ่นอยู่เลยเราจะพร้อมใจฮาราคิรีหมดฆ่าตัวตายหมดมึงเอาดินแดนกูไปแม็กอาเธอร์กลางอยู่บนเรือรบลงใส่เลยรีบลงไปวังเลยไปขอพบในวังเลยบอกโอ้โหไม่คิดว่าผู้แพ้เนี่ยแม่งจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีสู้ไทยไม่ได้ไทยเหรอเอ้ยอย่าไปนั่นกับเขาต้องอย่าแข็งไปอย่าอ่อนไปเขาบุกเข้ามาต้องยอมไม่รู้ไอ้ควายไอ้หมาไอ้ชาติหมาที่ไหนไปเซ็นให้เขาเข้ามาถึงปราสาทตามมือต้มกูด่าเลยกูไม่รู้ใครไอ้สัตว์ด่าแม่งไปเลยมึงเซ็นได้ยังไงให้เขามาไม่สู้เลยถอยตลอดเอาดิเปิดด่านอีกแล้วแล้วแม่งเสือกจบโรงเรียนเดียวกูด้วยโรงเรียนเตรียมทหารไอ้ชิบหายเอ้ยสาบานกันอยู่ได้ทุกวันทุกวันสาบานแบบพ่อแม่งเหรอพอเป็นนักการเมืองก็เป็นอีกคนละเรื่องเลยเนี่ยครับ เขาถูกปลดเพราะทำไมรู้ไหม ฟังนะจุด ตื่นเต้นเลย เขาเอาปรมาณูไปทิ้งเมืองจีนขออนุญาตทรูแมนแต่เขาไม่ได้ทำอะไรแบบว่าบุมบัมทะลุอะไรเขาก็ถามก่อนทหารเขาก็ฟังแต่นี่ทหารเราเนี่ยไม่ใช่ไม่ฟังนะฟัง 100% แต่แม่งจับใส่กุญแจมือเลยบอกนี่ไม่ได้นี่ไม่ได้นั่นไม่ได้ทหารจะบอกเฮ้ยแล้วมันสั่งให้กูหายใจไม่ได้หรือเปล่าจะได้ตายหาไปเลยนี่ครับเขาขอทิ้งปรมาณูเลยเขาบอกจีนคือภัยใหญ่ทิ้ง2ลูกเลยทรูแมนไม่ให้ แม็กอาเธอร์บอกเฮ้ยไม่ได้นะ วันหน้าเนี่ยอีก 50-60 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นภัยร้ายแรงต่อสหรัฐเลยอย่ากันนั้นเลยอยากให้ลูกหลานเราลำบากเลยทิ้งแม่งเลยจะเอาไปทิ้งโอ้ยสั่งปลดเลยฮะโอ้กลับอเมริกาเป็นการต้อนรับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดผ่านถนนในนิวยอร์กโบกโอ้โห ดอกไม้ก็เต็มทั้งเมืองเลยถึงโดนปลดแต่ก็เป็นการปลดที่ยิ่งใหญ่และวันนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆสหรัฐ กับจีน จีนกำลังขึ้นมา จีนนี่เขาเรียกว่าคลื่นลูกใหม่ ทหารเรือจะรู้คลื่นลูกใหม่เนี่ยยังไงเนี่ยแม่งต้องทะลวงคลื่นลูกเก่าไปเพราะถ้าไม่ทะลวงไปกระทบฝั่งไม่ได้พ่อแม่พี่น้องนี่เลยคลื่นต้องกระทบฝั่ง คลื่นลูกใหม่ก็ต้อง เข้าไปนี่ บอกว่าพอ เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นทุกคนคิดถึงแม็กอาเธอร์เลยวันนั้นถ้าทิ้งระเบิดจีนไปวันนี้ก็ไม่มีจีนแล้วมาพูดถึงเรื่องอะไรเรื่องภาษีทรัมป์ ขู่คนทั้งหลายไม่ได้ไป20เอาไป30เอาไป40เอาสินค้าสวมต่อเลย60ไอ้นี่ไป80แม่งเจ้าโลกเว้ย เอาได้ทุกอย่างนี่เอาจากเพจของคุณนิติภูมิธนัท มิ่งลุจิราลัยเดิมเขาชื่อนิติภูมิ นิติภูมิเป็นทหารเป็นตำรวจร้อยตำรวจเอกนิติภูมิแต่เขาเป็นคนสอนผมออกทีวีแหละนี่แหละนิติภูมินี่แหละอายุออกผมสัก 7-8 ปีเขาบอกว่า สหรัฐเนี่ยขู่จีนทุกอย่างเลยแต่จีนเนี่ย เล่นการเมืองแบบสุขุมคัมภีรภาพอย่าลืมนะมีสามก๊กอ่านสามก๊กนึกถึงใครจอมวางแผนขงเบ้งเขานั่งตีขิมอยู่บนกำแพงเมืองจีนเตรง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 ไม่สนใจเลย จะหมดเวลาแล้วสหรัฐบอกชิบหายแล้วกูเสียหน้าเฮ้ยยังไงแม่งก็ไม่คุยด้วยพูดไงก็ไม่คุยด้วยสั่งสกอตไบรท์เฮ้ยไม่ใช่สกอตไบรท์ไอ้สกอตไบรท์นั่นมาที่ถูพื้นสกอตเบเซนแม่รัฐมนตรีคลังใครพิมพ์มาว่าสกอตไบรท์มึงจะไปแกล้งเขาทำไมเขาชื่อสกอตเบเซนไม่ใช่สกอตไบรท์สกอตไบรท์ไว้ล้างถ้วยล้างชามล้างหม้อไอ้ห่าแม่งเอ้ย ขอเดินทางไปหารือ กับประธานาธิบดีจีนท่านสี ไม่ใช่สีสุวรรณนะสีจิ้นผิง ท่านสีจิ้นผิงก็ต้องตอบสิว่าให้หรือไม่ เอ้ยนั่นมันธรรมดา สีจิ้นผิงไม่หือไม่อือไม่รู้กูก็กินน้ำชาตลอดจีนเขาหนาวต้องสดน้ำเต้น้ำเต เล่นน้ำเตตลอดไอ้สกอตไบไอ้สกอตเบเซนมาให้ใครขี่ข้าวไปหน่อย เห็นท่าไม่ไหวเส้นตายวันที่12 สิงหาแล้วให้กูพบใครก็ได้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับใหญ่ของมึงอ่ะเหมือนเราเลยไปพบหมดไป200 ล้านนี่แม่งให้พบหาอะไรก็ไม่รู้คณะผู้แทนการค้าไม่ได้พบกับทางรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีต่างประเทศไม่ได้พบเลย แล้วรัฐมนตรีต่างประเทศเราก็มีหน้าที่เราต้องโคตรพ่อโคตรแม่ก็ไม่ไปไม่รู้มันอยู่ที่ไหนไอ้ควายเอ้ยนี่เราไม่รู้จะไปทำหน้าที่ เรียบร้อยเลยสหรัฐเขาเขียนนี่อ้าวสหรัฐเป็นคนสั่งจีนเองไม่ใช่เหรอว่าถ้าพ้น12 สิงหาแล้วจีนจะต้องจ่ายภาษีเท่านั้นเท่านี้สุดท้าย เจอสีจิ้นผิงเข้าไปถึงกับเบสเซน เอาใจจีนด้วยการพูดว่าความสัมพันธ์ทางการค้าสหรัฐจีนอยู่ในจุดที่ดีมากและกำลังจะก้าวสู่ระดับใหม่ที่สร้างสรรค์อ้าวเฮ้ยมึงหนังคนละม้วนนี่หว่าม้วนแรกขู่ฟอดฟอฟอฟอเอาม้วนหลังนี่เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่พอเราเอาลงไปกลายเป็นมองกัญชานี่ไอ้หนูชอบนี่เพราะผมลองเชียร์กัญชา แต่รัฐบาลก็ไม่ เฮ้ยรัฐบาลไปยกเลิกคนที่เขาปลูกโดย innocent น่ะปลูกโดยสุจริตตายหาหมดโอ้ยสงสารสงสารนี่เลย แต่ก็ไม่วายจะโมว่าสหรัฐจะไปขอหารือกับจีนเพื่อจะขยายเวลานี่นะครับแล้วพอใครตกลงตามจัวก็บอกอู้เป็นการเจรจาที่ยอมเย็นเป็นการที่ได้ประโยชน์สูงสุดเลยสารพัดโอ้ยแล้วก็ตบท้ายสหรัฐเหมือนเด็กขี้อิจฉาที่ถูกพ่อแม่ตามใจมากเกินไป คิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางคิดว่าทุกอย่างต้องเป็นตามใจตัวเองไม่อดทนต่อการรอคอยเพราะชินกับการสั่งการแล้วได้สิ่งที่จัดการพอมาเจอสีจิ้นผิง ที่น้ำนิ่งไหลลึกเรียบร้อยเลยดูในรูปนี้ วิธีนี้มีไหม มีไหมมีไหม มีแล้วในเมืองจีนสุมาอี้คุมทัพให้โจโฉ บุกเข้าตีเมืองที่คนหนีไปหมดทหารก็หนีไปหมดโทษไม่ใช่คนหนีไปทหารหนีไปหมดเหลืออาจารย์ขงเบ้งอยู่ไม่กี่คนเองโอ้โหกรีธาทัพมาฝุ่นนี้ตลบเลยมาแล้วจะขยี้เมืองนี้เลยเมืองหน้าด่านขงเบ้งก็โอ้โหไม่รู้จะทำยังไงเว้ยเฮ้ย นี่มาเป็นที่มาของขงเบ้งตีขิมบนกำแพง ขงเบ้งก็บอกขอเวลาสัก10 นาที ไอ้คนป้องกันเมืองก็เหลือน้อยทหารก็แทบจะไม่มีแล้วบอกอาจารย์ฝุ่นแม่งตลบเลยยอมมันเถอะเดี๋ยวมันฆ่าหมดใจเย็น แกก็ไปนั่งตกปลา เจ้าเมืองมา เข้าไปก็ขอคารวะเลย อาจารย์ หน้าสิวหน้าขวานศึกประชิดติดเมืองแล้วทำแบบเมืองไทยได้ยังไงไม่มีรัฐมนตรีกลาโหมอะมานั่งตกปลาพ่อแม่งเหรอ อาจารย์ขงเบ้งก็วางเบ็ดลงเหลือบตามองนี่แหละกำลังทำงาน และคิดได้แล้วใช้สมาธิถ้ามึงมาเร็วกว่านี้อีกหน่อยกูตกใจนะแพ้มาแล้วขึ้นไปบนกำแพงเปิดประตูเมืองทั้งหมด เอาคนซ่อนหมดเปิดประตูเมืองโล่งโจ้งเลยคนทำงานกวาดพื้นหญ้าเหมือนเดิมไปที่หนีเข้ามาไม่ต้องหนีกวาดแม่งเลยแล้วขึ้นไปนั่งบนกำแพงพร้อมลูกน้องตีขิมเตรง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 สุมาอี้ขี่ม้ามาเต็มที่เลยมากับลูกโอ้สุมาอี้เขาตัวผอมๆ มีเป็นนักปราชญ์คนหนึ่งบุกว่าปั๊บเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นวะสั่งมาหยุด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 ลูกบอกท่านพ่อ หยุดหาพ่อมึงเหรอบอก เอ๊ะรู้สึกมึงจะล่วงเกินกูแล้วนะ ก็มันไม่มีใครอยู่แล้วเหลือแต่คนชาวบ้านขยี้แม่งเลย เดี๋ยวกูตัดคอมึงเลยนิ่งฟังก่อน ฟังเพลงเตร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 ง สั่งทหารถอยทัพถอยด้วยความเร็วสูงสุดที่มีถอยหนีถอยกลับโอ้โหขี่ม้าหนีไม่คิดชีวิตลูกบอกสู้บอกสู้ดิมึงเข้าไปคนเดียวเขาจะได้ตายห่าก็หนีออกมามาหอบอยู่ระยะไกลพอสมควรหนีไปเลยโอ้โหไม่เหลียวหลังเลยเขาเรียกวิ่งหางชี้เลย ลูกเขาก็มาถามว่าพ่อเกิดอะไรขึ้นน่ะมันบอกฟังเพลงอาจารย์ขงเบ้งดิ ตีเพลงน้ำไหลแต่ นะโอ้โหมันฟังแล้วเพราะนุ่มลึกเหมือนน้ำไหลเห็นกระแสน้ำลงมาเอาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับศึกล่ะเดี๋ยวกูตบฟันร่วงหมดปากยังไม่ทันบอกมึงเลยคนที่ตีขิมได้ขนาดเนี้ยแล้วมีสมาธิไพเราะอย่างเนี้ย มันต้องจิตใจสบายเรากำลังจะบุกบัตรแล้วมันสบายไหมล่ะจะฆ่าแม่งหมดเมืองอ่ะมันยังมานั่งตีให้เราฟังอ่ะไอ้ห่ากลับดักแน่ๆไปไม่ต้องหยุดอีกแล้วไปอย่าคิดชีวิตเลยไม่รู้มันเอาอะไร โอ้พอไปปั๊บขงเบ้งตีเสร็จปรากฏว่าลมแดก เพราะว่าตั้งสมาธิเยอะรอดเห็นไหมความสงบสยบภัย จีนเขาเก่งเห็นไหมว่านี่ไปตอนถ้าอยากจะเดี๋ยว ตอนหน้าต่อเวลาเอามาฉายให้ดูโอ้ยตีขิมบนกำแพงนี่สุดยอดต้องรวบรวมสมาธิต้องทำอะไรนี่นี่แหละหลายอย่างจีนเขานิ่งไงโอ้ยจะหมดแล้ววันนี้ข่าวเยอะโอ้โหไม่รู้ว่าข่าวอะไรเอาข่าวไอ้ผู้ว่าแบงค์ชาติก่อนไอ้ผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยไอ้ข่าวไอ้เล็กบิ๊กเล็กหาอะไรเนี่ยไว้ทีหลังผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยคนการเมืองนะเนี่ย เนี่ย ผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่เนี่ยมาจากออมสินเนี่ยคนการเมืองนะเนี่ยเพราะว่าวราเทพรัตนากรคนนี้ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรก็ไม่รู้ว่ารัตนากรเนี่ย เอาเป็นผู้จัดการออมสินแล้วเขาเข้ามาเป็นเลยก็แทรกแซงคนเขาลงชื่อคัดค้านกันเยอะสุทธิชัยก็บอกมึงเป็นใครเนี่ยมึงเป็นใครอ่ะกูก็ไม่รู้จักอ่ะกูก็ไม่รู้จักอ่ะแล้วมึงมาได้ยังไงอ่ะแล้วมึงใช่คนคนเดียวหรือเปล่าที่บอกว่าใครอยากถอนเงินออกจากธนาคารออมสินเชิญเลยไม่ง้อแล้วตอนท้ายออกมาจะขอโทษแผ่นแรก นี่แหละนี่แหละเห็นไหมเห็นไหมนี่แหละนี่แหละบุหลันลาตรีผู้ว่าแบงค์ชาตินี่อันนี้ ผู้ว่าแบงค์ชาตินี่แหละที่บอกเลยบอกว่าตอนเป็นผู้จัดการออมสินบอกว่ามาถอนเงินออกไปเลยนี่เลยนี่เลยนี่เลยแล้วออกมาขอโทษอ่ะใช่หรือเปล่าวันเนี้ยใช่หรือเปล่าแล้วออกมาเป็นอย่างเงี้ยอาจารย์เขาคัดค้านกันแหลกลานเลย อาจารย์ตั้ง10 กว่าคนคัดค้านโอ้โห ข่าวเบอร์อะไรวะอาจารย์คัดค้านแหลกเลย เบอร์ 3เอ้ยไม่ใช่หวยจำจีกีนะเบอร์ 3ข่าวไอ้บิ๊กเล็กเนี่ยแหละว่าธนาคารแห่งประเทศไทย เอาข่าว 2ให้ดู อาจารย์เขาคัดค้านก็ไม่ฟังเสียงเลยเพราะว่า ต้องเป็น อิสระจริงๆแต่ว่านี่มันใช่เหรอไม่ใช่อาจารย์ทั้งหลายแหละนักวิชาการเขาลงชื่อมาคัดค้านได้จำนวนหนึ่งเขาก็เลือกไปเลยเพราะนั้นเดี๋ยวต้องไปเดินขบวนขับไล่กันอีกหรือเปล่าเนี่ย เขาลงชื่อนะครับเขาบอกเหตุผลมายาวเหยียดเลยผู้ว่าต้องมีสเปคยังไงก็ไม่ใช่คุณนะไม่ใช่การเมืองแล้วเขาลงชื่อแต่ละคนท่านต้องรู้จักมั่งผมอ่านให้ฟังนะครับ รศ.ดร.อัจนาวัยความดีอดีตรองผู้ว่าการธนาคารอันที่สองคนที่สองเรารู้จักดีเจิมศักดิ์ปิ่นทองคณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์อันดับ3นี่โหเราชื่นชมเลยชิตตะวันชนะกุลด็อกเตอร์คณะเศรษฐศาสตร์อันดับ4ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ปราณีทินกรเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ ด็อกเตอร์สิริลัคนาคอมันเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์6นะครับด็อกเตอร์สมศักดิ์แต้มบุญเลิศชัยเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์วันรัก มิ่งมณีนาคินคณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ จินตนาเชิญสิริคณะเศรษฐศาสตร์ดร.ดาวมงคลสมัยคณะเศรษฐศาสตร์เพื่อนผมเองนี่รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันดาวออกมาแล้วออกมาเลยเขาเรียนเก่งฮะเขาได้ทุนโคลัมโบไปเรียนออสเตรเลียกลับมาจนกระทั่งเป็นด็อกเตอร์แล้วก็มาอยู่ธรรมศาสตร์ตลอดถ้าสอนหนังสือหนังหาอยู่ก็ตอนนี้ก็อายุอ่อนกับผมปีเดียวเขาเกิดหลังผมปีหนึ่งผม ก็แก่เขาปีหนึ่งแต่รุ่นเดียวกันนะครับรศ.พรพิมลสันติมณีรัตน์ คณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ ดร.ลิลีโกสัญญานนท์เศรษฐศาสตร์ดร.เพลินพิศสัตย์สงวน เศรษฐศาสตร์โอ้โหพวกเศรษฐศาสตร์ ดร.จรินทร์พิพัฒนกุลเศรษฐศาสตร์ ดร.ชูศรีมณีพฤกษ์เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์อาจารย์สุพันธ์นพวรรณสุชัย ดร.มณีรัตน์พินโยภูษา ฤกษ์นี่เศรษฐศาสตร์ล้วนๆเลยแล้วก็มีอีกเยอะเข้ามาคัดค้านก็ต้องฟังหน่อยดีครับฟังหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดกันไม่ใช่ไอ้พี่ชัยหน้าเหมือนลิงป่วยเพราะไปเจรจาเรื่องทำลิงป่วยเนี่ยอ้าวก่อนจะจบเอาความรู้ให้กับท่านนิดนึงว่าภาษีทรัมป์ที่บอก 36% นะไม่ใช่หลงจง 36% นะครับพ่อแม่พี่น้อง 36% นี่จากภาษีเดิมสมมุติว่าท่านส่งยางออกมีภาษีเดิม 10% บวกแม่งเข้าไปอีก 36% เป็น 46 เลยอันนี้คือแอดเข้าไปนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็เก็บจากผู้นำสินค้าเข้านะครับไม่ได้เก็บจากรัฐบาลไทยนี่เพิ่มเติมไปจากภาษีเดิมให้ท่านทราบไว้ว่ามันไม่ได้โดนเท่านั้นนะมันบวกจากภาษีเดิมนะไม่รู้จักทรัมป์ซะแล้วพอทรัมป์เป็ดปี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 เอาละครับเลยโอ้ยไม่ได้อ่านสักข่าวหนึ่งโอ้ยข่าวไอ้เล็กก็ยังไม่ได้อ่านเลยเรียกเดี๋ยวเรียกไอ้เล็กไม่ต้องมาด่าว่าผมพูดจาไม่ไปร้อนนะรุ่นพี่เว้ยรุ่นพี่เรียนเตรียมทหารเว้ย เป็นรุ่นพี่มีข่าวเยอะแยะเลยแล้วยังมีของสมชายอีกเขาก็ทุกคนเขาเชียร์ให้ปิดด่านสมชายเชียร์เอาปิดด่านต้องมานี่โอ้โหนักวิชาการเด่นมากเลยคือ รศ.ดร.ปณิธานวัฒนายากรเขาบอกแล้วเขามีความเห็นปิดด่านเหมือนกันมีความเห็นปิดด่านเหมือนกันนี่เลยเขาเรียกร้องให้ปิดด่านไอ้เล็กเปิดเลยไอ้ชิบหายแล้วก็บอกว่าผมรับรองผมนี่ผมซื่อสัตย์ผมอะไรก็รู้แม่งพูดไปเรื่อยเปื่อยห่าเอ้ยแม่งใครจะบ้าแล้ว อ่ะข่าวจากแม่วาสนานานุ่มนิ่มน่วมวาสนานานุ่มกำลังเรียนวปออยู่บิ๊กเล็กยันนายกอิงหลังถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่เคยก้าวก่ายขอเอาตำแหน่งเป็นเดิมพันมึงมาตำแหน่งหาเลยจะไปเดิมพันไอ้เหี้ยรัฐบาลจะไปรอดไปไม่รู้เลยไอ้ควายโอ้ยมึงจะอะไรบนเรื่อยเปื่อยจะสาบานแล้วก็สาบานไม่ดิขอให้มึงตกกระไดตายหาเลยก็ว่าไปเสือเอาตำแหน่งเป็นเดิมพันหากมีใบสั่งขอพ้นตำแหน่งแล้วใครจะไปรู้ว่ามีไม่มีมีมึงก็บอกไม่มีกูจะรู้ไหมเนี่ยโอ้ยยิ่งพูดคนก็ยิ่งหมั่นไส้มึงไม่สนจะอยู่หรือไปเพราะผมมาเฉพาะกิจไม่ใช่นักการเมืองอาชีพ เฮ้ยแต่นี่เราอย่างนี้ละมึงนักการเมืองอาชีพแล้วทหารต้องไม่แข็งเกินไปต้องไม่อ่อนเกินไปกลับบ้านไปทำสวนเฮ้ยมึงจะทำสวนอะไรวะเพราะทำสวนตอนนี้แม่งทำสวนขายสวนทำไร่ขายไร่ทำนาขายนาไอ้เหี้ยทำสวนทำไร่ขายนาขายลูกสาวไปขายบริการเนี่ยชาวบ้านเขาเดือดร้อนมึงรู้มั้งหรือเปล่าว่าไอ้เวรหรือตั้งแต่ออกจากเรียนเตรียมทหารที่เรามาด้วยกันอะไรด้วยกันแต่เราเป็นรุ่นพี่นะไม่ได้เรียนรุ่นเดียวกันนะอย่ามาตีเสมอรุ่นพี่นะเฮ้ยรุ่นพี่เยอะรุ่นพี่เยอะนี่เรายังรุ่นหลังไอ้ ตูและไอ้ตูรุ่น15เนี่ยเรารุ่น7 7ตรงๆนะเว้ยอย่ามาต่อท้าย7เรียบร้อยนะ ผมจะพูดว่า7ยับยุยี่อะไรไม่ได้นะเว้ยบิ๊กเล็กแก้ปัญหาชายแดนนี่นักศึกษาระบุ นักศึกษารามบุกกลาโหมโอ้ยรามนี่จริงๆใจถึงจริงบิ๊กเล็กแก้ปัญหาชายแดนกัมพูชาช้าไปแล้วนี่เตรียมเปิดแต่โอ้ยตัวใครตัวมันแล้วเว้ยอย่าลืมนะวันนี้เขมรมันกล้าทำอย่างเงี้ยเพราะอะไรเขมรมันเหยียบตีนกับใครหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อ่ะทหารก็ไม่กล้าแล้วข่าวลึกๆออกมาว่าเฮ้ย ทหารเขาอึดอัดจากแม่เล็กเนี่ยละแม่เล็กเขาชื่อวาสนานานุ่วมเนี่ยบอกว่าทหารเขาแย่เขาไม่รู้จะนั่นยังไงเลยเขาโดนสารพัดมัดมือมัดตีนเขา เราก็งงเอาเดี๋ยวหาไม่เจอแล้วเว้ยเดี๋ยวผมมาพรุ่งนี้แล้วกันโอ้โห ของฐานบกก็พอวินชัยเนี่ย สุทธิชัยก็นานๆมาทีเท่ดีเหมือนกันนะครับส่วนมันจะไปกินเลี้ยงไปกินเหี้ยอะไรเรื่องมึงไม่ใช่เรื่องกูเพราะมึงไม่ชวนกูไป นี่วาสนานาน่วมนี่เอามือเท้าข้างรองไห้ วาสนานาน่วมระบายความ อัดอั้นทหารใหญ่นักการเมืองโตปิดข่าวเขมรล้ำแดนมาตลอดแถมขู่ลูกน้องที่พูดความจริง ล้อไปเลยเล็กเดี๋ยวไปแล้วไปนั่นดีประท้วงแม่งมันไปแล้วไล่แม่งปล่อยหมากัดมาเลยเล็กแม่งจริงๆวะ โอ้เล็กนี่เป็นผู้สื่อข่าวตั้งแต่ผม ยังเป็นนายทหารเด็กๆอยู่เลยนะ แกอยู่มานานแล้วแกเรียนวปอต้องอายุถึงก็อายุน่าจะ50กว่าแล้ว แป๊บๆดู50กว่าแต่ดูยังไม่แก่เลยนะเดี๋ยวดูว่าไอ้ตัวเราเนี่ยแก่ โอ้ยข่าวเยอะแยะยังไม่ได้อ่านเลยอ่านพรุ่งนี้เว้ยวันนี้ไม่อ่านแล้วอ่านต่อไปเดี๋ยวลูกน้องก็ทืบหาว่าอยู่เย็นอ้าว ไปแล้วบ้านเมืองอย่างนี้ เซ็งจริงๆไม่รู้จะ เป็นยังไงดี แย่ไปแล้วครับสวัสดีครับ